ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสำนักเห่า NVT กลับมาพบกับผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ดู ละติจูดลองจิจูดใน Google Map นะครับแผนที่ใน Google Map นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มี Google Map นะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับผม อันนี้จะใช้สำหรับ ระบบ Android ก่อนนะครับผม ก็ สำหรับระบบ iOS หรือ iPhone นะครับก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับผม ตอนนี้เป็นการดู ละติจูดลองจิจูดของ Google Map นะครับในโทรศัพท์ Android นะครับ โทรศัพท์ Android ก็เป็นโทรศัพท์ที่ทั่วไปนะครับใช้หลายๆยี่ห้อนะครับ ส่วน iOS ก็มีแค่ iPhone อันเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ Google Map นะครับตัวนี้นะครับผมตัวที่จะมีหมุดนะครับหมุดคล้ายๆหัวเข็มหมุดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Map นะครับ ปุ๊บนะครับผม อันนี้เราเข้าไปที่เป็น ตัว มาตรฐานก่อนนะครับผมตัวค่าเริ่มต้นนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราอยากรู้สถานที่ตรงนี้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แค่เพียงแค่เอามือจิ้มไปแตะที่หน้าจอนะครับแตะค้างไว้ครับผม ปุ๊บนะครับนี่นะครับมันจะขึ้นมาเป็นหมุดสีแดง แล้ว เลขละติจูดลองจิจูดจะอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับ จะอยู่ด้านบนนะครับผมดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเลขละติจูดลองจิจูดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านบนนะครับ ถ้าท่านอยากรู้จุด ตรงนี้ละติจูดลองจิจูดเท่าไหร่ก็เอามือจิ้มไปเหมือนเดิมครับจนมีหมุดสีแดงขึ้นมาแล้วละติจูดลองจิจูดก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับผม ตัวนี้เป็นละติจูดตัวนี้เป็นถ้า100จุดนี่คือละติจูดนะครับผม ถ้าเราเอามือไปแตะมันก็จะเป็นที่อยู่ที่เป็น ตัวอักษรขึ้นมานะครับอันนี้นะครับ ปุ๊บนี่ครับก็จะเป็นละติจูดลองจิจูดนะครับอันนี้สำหรับ โทรศัพท์ Android นะครับผม แล้วถ้าเราอยากรู้รายละเอียดมากขึ้นเราก็แค่แตะตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาให้เราดูรายละเอียดนะครับ แล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าดู สถานที่จริงว่าเป็นอย่างไรเราก็จิ้มไปที่รูปภาพได้นะครับผมก็จะขึ้นมาครับตรงที่เราปักหมุดไว้ตะกี้นะครับ นี่ครับ นี่คือสถานที่จริงที่ Google เขาได้ไปถ่ายไว้นะครับ นี่ครับ เข้าไปถ่ายกันในป่านะครับ Google นะครับผม และนี่ก็คือการดูละติจูดลองจิจูด บน Google Map สำหรับโทรศัพท์ Android นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าจะให้แน่อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆที่รับชมนะครับ